รีวิวเราเตอร์เกรดอุตสาหกรรมสำหรับธุรกิจหรือโรงงาน ทนทุกสภาพอากาศทนฝุ่น ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนาน ใส่ซิม 4G ได้ 2 ซิม ทำงานแบบ Active ทำ load balance ในตัวได้ มี Failover ไม่ขาดการเชื่อมต่อ นี่คือเราเตอร์ยี่ห้อ eSIX รุ่น Xatellite B2
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาแนะนำให้รู้จักกับเราเตอร์นะครับยี่ห้อ eSIX รุ่น Xatellite B2 ตัวนี้นะครับเป็นเราเตอร์แบบ Industrial Grade หรือว่าเกรดอุตสาหกรรม ไม่ใช่เราเตอร์แบบที่เราใช้ตามบ้านนะครับไม่ใช่คอน sumer ทั่วไป เพราะว่าแค่ดูรูปทรงของเขานะครับก็ไม่เหมือนกับที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ถ้าเป็นเราเตอร์ที่วางอยู่ที่บ้านคุณ มันจะเป็นพลาสติก body เป็นพลาสติก มีรูระบายเยอะๆ ตัวนี้เป็นไงครับ body เป็นอลูมิเนียมอลลอยแล้วไม่มีรูระบายเลย คือเขาต้อง seal เพื่อป้องกันสภาพอากาศเราเตอร์แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเราเตอร์ Industrial Grade นะครับ เป็นเราเตอร์สำหรับงานระดับอุตสาหกรรม หรือธุรกิจ มันจะมีธุรกิจที่เราจะต้องการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับแบบตลอดทั้งวัน 24 ชั่วโมง และตลอด 7 วันแบบไม่มีวันหยุดนะฮะ มีธุรกิจแบบไหนบ้าง ร้านสะดวกซื้อ ร้านซักผ้า ตู้ ATM พวกนี้ต้องเปิดให้บริการตลอด หรือแม้กระทั่งโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่าท่าเรือ ซึ่งจะต้องมีคนเข้าออกอยู่ตลอดเวลา มีการควบคุมเครื่องจักร มีการสั่งการผลิตหรือการดำเนินงานอยู่ตลอดเวลา 24/7 ลักษณะการใช้งานแบบนี้เขาจะไม่สามารถใช้เราเตอร์แบบที่เราใช้ตามบ้านได้ มันจะมีความทนทานไม่เพียงพอครับ ต้องเป็นเราเตอร์ระดับนี้เลย นี่คือยี่ห้อ eSIX รุ่น Xatellite B2 เป็นเราเตอร์ยี่ห้อที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยนักนะครับ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะครับ โดยบริษัทที่เพิ่งเอาเข้ามาในบ้านเรานะครับ ชื่อว่าบริษัทอริยะเบสเซลเลอร์นะครับ เป็นผู้แทนจำหน่ายเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย ที่เอาเราเตอร์ยี่ห้อ eSIX ตัวนี้เข้ามานะครับ เล่า background นิดนึง eSIX เนี่ยนะฮะเขาเป็นแบรนด์จากฮ่องกงครับ เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่มีความเชี่ยวชาญด้านโซลูชันการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบ Edge สำหรับอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ จุดเด่นของ eSIX คือมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถควบคุมเครื่องจักรจากระยะไกลได้แบบ 2 ทิศทาง เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมที่มีความซับซ้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกโลจิสติกนะครับท่าเรือการขนส่ง โรงงานที่มีสายการผลิต โซลูชันเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการเชื่อมต่อในยุคใหม่ๆ อย่าง 5G นะครับหรือเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมอุปกรณ์ในสภาพแวดล้อม อย่างเช่นรถบรรทุกไร้คนขับ หรือระบบเมืองอัจฉริยะที่มีเซ็นเซอร์เต็มไปหมด eSIX เนี่ยเขาก่อตั้งโดยผู้ประกอบการและนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลและวิศวกร ที่มุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อขจัดอุปสรรคในการเชื่อมต่อเครือข่ายทั่วโลก eSIX มีชื่อเสียงด้านเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ใช้เครือข่ายไฟเบอร์เพื่อการเชื่อมต่อ 5G ที่รวดเร็วและเสถียรและทำให้เป็นผู้นำในการพัฒนาเมืองอัจฉริยะในระบบอัตโนมัติในอุตสาหกรรม ยกตัวอย่างนะครับ ลูกค้าหลักๆที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ eSIX มากๆ ก็คือในฮ่องกงเองนะครับที่บ้านเกิดของเขา ในฮ่องกงเนี่ยท่าเรือระบบขนส่งสินค้า โรงงานอุตสาหกรรมนะครับเขาจะใช้เราเตอร์ของ eSIX มากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นระบบที่จะต้องมีการรับส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงทับ 7 แล้วไม่มีวันหยุดนะครับเพราะฉะนั้นเราเตอร์ของเขาเนี่ยต้องทนทุกสภาพอากาศ ทนฝุ่น ทนอุณหภูมิ ระบายความร้อนได้ดี และใช้งานได้อย่างไม่มีวันหยุด จุดเด่นของ eSIX นะครับรุ่น Xatellite B2 ที่เอามาวันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตด้านหน้าเขาจะมีพอร์ต LAN พอร์ต WAN เอาไว้ให้คุณใส่การเชื่อมต่อเข้ามาได้นะครับถ้าจุดที่คุณใช้งานเนี่ยนะฮะมี connection ในการเชื่อมต่ออยู่แล้ว คุณก็สามารถมาเชื่อมต่อกับเราเตอร์ตัวนี้ เพื่อให้เขากระจายสัญญาณได้เลย แต่ถ้าไม่มีเป็นบริเวณที่ไม่มี connection อินเทอร์เน็ตคุณจะสามารถใช้ใส่ซิมได้ครับ รุ่นนี้จะ support ซิม 4G นะครับ แล้วใส่ได้ 2 ซิมคำว่า 2 ซิมในที่นี้นะครับ คือเขาเป็น 2 ซิมแบบ Active นะครับ คือ 2 ซิมนี้จะทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยทำงานพร้อมกัน 2 ซิม แล้วทำงานต่อเนื่องกันในลักษณะแบบ load balance เรียกว่าถ้าซิมหนึ่งมีอาการเสียหรือ fail หรือสะดุดรับส่งขาดช่วง อีกซิมหนึ่งจะทำงานต่อทันทีโดยที่ไม่ต้องเสียเวลามา connecting นะครับ เรียกว่าเขา active ทั้ง 2 ซิมอยู่ตลอดเวลา นี่คือข้อเด่นของ eSIX รุ่นนี้เลย เพราะว่าเราเตอร์ในท้องตลาดนะครับ ถ้าเป็น load balance ทั่วๆไป อาจจะไม่ active พร้อมกัน 2 ซิม อาจจะต้องทำงานทีละซิม แล้วช่วงรอยต่อเนี่ยนะฮะบางทีธุรกิจหรืออุตสาหกรรมหรือรายการผลิต มันรอไม่ได้ครับมันสะดุดขาดช่วงไม่ได้ มันต้องเชื่อมต่อทันที แล้วส่งข้อมูลต่อได้ทันที นี่คือจุดเด่นของเขาครับ eSIX รุ่น Xatellite B2 ตัวนี้นะครับ ผ่านการรับรองนะครับจากกสทช.เรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะใช้ได้ซิม 4G ก่อนนะครับ ในอนาคตเขาจะมีรุ่นที่ใช้ซิม 5G นะครับ ซึ่งอันนี้แหละเป็นข้อดีนะครับ แต่ถามว่าในระดับอุตสาหกรรมในระดับธุรกิจที่ต้องใช้งานความต่อเนื่องนะครับ ตู้ ATM ร้านสะดวกซื้อร้านซักผ้า ถามว่าเขาต้องใช้ระดับ 5G ไหม เอาจริง ๆ ไม่ต้องนะครับ เพราะว่าการตรวจสอบข้อมูลว่าเครื่องจักรทำงานอยู่ไหม ระบบออนไลน์เชื่อมต่อส่งข้อมูลเข้าออกตลอดเวลาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ bandwidth เยอะครับ เพราะฉะนั้น 4G ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว แต่ในอนาคตมาแน่นอนนะครับ 5G เรามาดูดีไซน์กันครับ ดีไซน์เขาจะแตกต่างจากเราเตอร์ที่เราใช้กันตามบ้าน ผมย้ำหลายทีเลยว่านี่ไม่ใช่เราเตอร์ที่ใช้ตามบ้านนะครับ ราคาเขาจะสูงนิดนึง แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณซื้อได้ คุณจะซื้อไปใช้ตามบ้านก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะ มันแข็งแรงทนทานกว่าตามบ้านคุณเยอะ ดู body ครับ body นี่เป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งตัว ไม่มีรูระบายนะครับ เขาใช้เทคนิคการระบายความร้อนก็คือใช้ body เนี่ยนะฮะเป็น heat sink ระบายความร้อนในตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเราเตอร์จะมีน้ำหนักเยอะนิดหนึ่งครับ เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ โอ้โห 0.91 กิโลกรัม เกือบ 1 กิโลกรัมเลยนะฮะ หนักนิดนึง แต่ว่าแข็งแรงทนทาน ด้านหลังเนี่ยมีเมาส์ Versa ให้ติดตั้งนะครับ คุณจะติดตั้งตามกำแพงหรือในที่สูงๆ แล้วดูจำนวนเสารับส่งสัญญาณของเขาสิครับ มีถึง 8 เสาด้วยกัน ที่เขาต้องมีถึง 8 เสาเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเขาใช้งานหลายส่วนด้วยกันนะครับ เริ่มต้นนะฮะเดี๋ยวผมไล่เรียงให้ฟัง 2 เสาแรกนี่จะเป็นชุด Wi-Fi รับส่งสัญญาณนะฮะ Dual Band ก็คือ 2.4 GHz กับ 5 GHz ใช้ไปแล้ว 2 เสาแรกนะครับ 2 เสาถัดมานั่นก็คือ 4G ซิมที่ 1 ครับ ใช้รับและส่งสัญญาณ 4G ซิมที่ 1 เสาที่ 5 ตัวนี้เป็นเสาที่ไว้รับสัญญาณจากดาวเทียม GPS ครับ ไว้ระบุพิกัดสถานที่ และเสาที่ 6 7 ก็จะเป็น 4G ซิมที่ 2 รับและส่งสัญญาณ ปิดท้ายด้วยเสาที่ 8 ก็เป็นเสาดาวเทียม GPS อีก 1 ต้นครับ ที่เอาไว้รับและส่งพิกัดสถานที่ ทั้งหมด 8 เสาพอดี ต่อไปเรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อครับนะฮะที่อยู่ด้านหน้าของ eSIX รุ่น Xatellite B2 ตัวนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยพอร์ต USB นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น USB 3.0 นะครับ เป็น Data Port ซึ่งเราเอาไว้สำหรับดึง log นะฮะ ดึง Data log จากในเราเตอร์ หรือจะใช้เป็นอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านทางพอร์ตนี้ก็ได้นะครับ ถัดมาคือพอร์ต RJ45 มีทั้งหมด 5 พอร์ตด้วยกันนะครับ 4 พอร์ตเนี่ยจะเป็นพอร์ต LAN Gigabit และอีก 1 พอร์ตจะเป็นพอร์ต WAN ในระดับกิกะบิตด้วยเช่นกัน ก็เอาไว้เชื่อมต่อกับ network ตรงนี้ได้ อีก 2 พอร์ตถัดมาครับ เป็นพอร์ตเชื่อมต่อจ่ายกระแสไฟ DC นะครับ ซึ่งเขาจะรองรับกระแสไฟได้ตั้งแต่ 12 โวลต์ไปจนถึง 56 โวลต์ เรียกว่ายืดหยุ่นนะครับ เอาไว้ใช้กับอุปกรณ์ เอาไว้ใช้กับเครื่องมือ หรือเอาไว้ใช้กับโรงงานได้หลากหลายชนิด สามารถรับกำลังไฟได้ตั้งแต่ 12 โวลต์จนถึง 56 โวลต์ โดยที่เขาจะมีพอร์ตจ่ายกำลังไฟให้ 2 แบบด้วยกัน ถ้าคุณใช้อะแดปเตอร์ DC ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นพอร์ตกลมๆแบบนี้นะครับ เอาไว้เสียบอะแดปเตอร์ DC กับอีกแบบหนึ่งครับที่เห็นเป็นสีเขียวๆตรงนี้จะเป็นพอร์ต 3 pin พอร์ต 3 pin เนี่ยส่วนใหญ่เขาเอาไว้ใช้ในรถขนส่ง ระบบขนส่งนี้นะครับรถขนส่งเนี่ยถ้าจะติดตั้งเราเตอร์นี้ไว้เพื่อตรวจสอบข้อมูล GPS ดูว่าตอนนี้รถวิ่งถึงไหนแล้วอัปเดตข้อมูลเขาก็จะจ่ายไฟเข้าเราเตอร์ตัวนี้ผ่านทางพอร์ต 3 pin ตัวนี้ครับในรถเขาจะใช้พอร์ตแบบนี้ ปิดท้ายด้วยพอร์ต 3 pin เล็กๆนะครับตัวนี้จะเป็นคอนโซลก็คือเป็นสายรีโมทนั่นเองนะครับจะเอาไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ หรือจะเอาไว้เชื่อมต่อกับสวิตช์เพื่อใช้สั่งงานนะครับเป็นรีโมทคอนโทรลแบบง่ายๆนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับปิดท้ายด้วยปุ่มรีเซ็ตนะอยู่ตรงนี้เลยใช้งานง่ายๆเอาปากกาจิ้มเข้าไป ด้านหลังนะครับก็จะมีพอร์ตใส่ซิม 2 พอร์ต ซึ่งรุ่นนี้เนี่ย support เป็น 4G 2 ซิมนะครับแบบ Active เลยอธิบายคำว่า Active ไปแล้วเนาะเป็น load balance ที่ทำงานพร้อมกัน 2 ซิมอยู่ตลอดเวลา Router eSIX รุ่น Xatellite B2 ตัวนี้นะครับบางคนบอกว่าเป็น 4G แล้วในอนาคตถ้าเราอยากใช้ 5G นะฮะคือเขาเป็นเราเตอร์เกรดอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นเขาสามารถอัปเกรดได้ นี่คือความแตกต่าง ของเราเตอร์ที่ไม่เหมือนกับเราเตอร์ที่เป็นพลาสติกอยู่ในบ้านเราทั่วไป ตัวนี้เป็นโมดูล 4G นะครับ2ชุดโมดูล ซึ่งในอนาคตเนี่ยนะฮะถ้าเราผ่านการตรวจกสทชเรียบร้อยนะครับเราได้โมดูล 5G มา คุณสามารถถอดด้านในออกมานะครับแล้วถอดชุดโมดูล 4G แล้วคุณอัปเกรดเป็น 5G ได้ อาจจะเป็น 5G 1 ซิมนะครับแล้ว load balance หรือ redundant ด้วย 4G อีก 1 ซิม คุณก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ โดยที่ไม่ต้องซื้อตัวใหม่ นี่ ระดับอุตสาหกรรมมันต้องอัปเกรดแบบนี้ได้ครับ คือต้องใช้อุปกรณ์ตัวเดิมได้ แล้วอุปกรณ์ตัวนั้นก็ใช้งานยาวๆนะครับ นี่นะฮะโอ้ผมชอบ body เขานะเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเนี่ยนะฮะข้อดีของแบบนี้คืออะไรรู้ไหมครับ มันทนความร้อนได้สูงมากนะฮะมันซีลกันฝุ่นไม่มีฝุ่นเข้านะครับใช้งานทนทานแล้วทนความร้อนได้สูงมาก ถ้าคุณเอาเราเตอร์ที่เป็นพลาสติกมีรูระบายอากาศนะครับมาใช้ในเกรดอุตสาหกรรมแบบนี้นะครับแป๊บเดียวครับ hang ค้าง หรือไม่ก็ heat จนทำงานต่อไม่ได้นะครับ capacitor ละลายอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้นี่คือเขาซีลมาแล้วเขามีระบบระบายความร้อนแล้วทนอุณหภูมิได้สูงมาก เขาจึงเป็นเกรดอุตสาหกรรมเนี่ยย้ำทุกทีเลย เกรดอุตสาหกรรมนะ ไม่ใช่ของเล่นที่คุณจะเอาไปเล่นตามบ้านนะ บอกสเปคละเอียดละเอียดลงไปอีกนิดนึงเผื่อบางคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อมาใช้นะครับจะได้ทราบทั่วกัน อย่างสเปคของ 4G LTE ที่เขาใช้กันนะครับในเครื่องนี้ก็เป็น 4G LTE Cat 16 นะครับซึ่งตรงกับบ้านเราเลยครับ บ้านเราเนี่ยสมัยใช้ 4G เนี่ยนะฮะก็เราก็พัฒนาไปสูงสุดถึง Cat 16 นะฮะพอดีพอดีกับบ้านเราเลย แล้วตัว 4G LTE นะครับก็รองรับคลื่นตั้งแต่ 700 เมกะเฮิรตซ์จนถึง 2,600 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งก็ตรงกับบ้านเราอีกนะครับ บ้านเรานี่มีทุกคลื่นเลย 800 900 1,800 แล้วก็ 2,300 2,600 นะครับ เพราะฉะนั้นเราเตอร์ตัวนี้จะเหมาะมาก ๆสำหรับการใช้งานในประเทศไทย พอเขารับสัญญาณจาก 4G มาแล้วนะครับแบบ Active 2 SIM ทำ load balance เสร็จเรียบร้อย เขาก็มาปล่อย Wi-Fi เป็น Dual Band ซึ่ง Wi-Fi มาตรฐานที่เขาสามารถปล่อยออกมาได้เนี่ยคือ 802.11 AX นะฮะหรือว่า Wi-Fi 6 นั่นเองนะครับ โดยที่จะมีbandwidth อยู่ที่ 2.4 GHz นะครับ จะได้ 574 เมกะบิต per sec แล้วก็ 5 GHz นะครับ จะได้ 1,200 เมกะบิต per sec สรุปง่ายๆก็คือเขาสามารถปล่อย Wi-Fi ได้ที่มาตรฐาน AX 1800 นั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างจากเราเตอร์บ้านทั่วๆไปอีก นั่นก็คือการรองรับอุปกรณ์นะฮะในเครือข่ายเดียวกัน การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ถ้าเป็นเราเตอร์ทั่วๆไปนะครับในระดับ AX เนี่ยผมว่านะเกรดสูงๆเลย เต็มที่นะ ถ้าเกรดล่างๆก็ Connect ได้ประมาณ 20 อุปกรณ์ เกรดสูงๆก็ 30 40 อุปกรณ์ใช่ไหมครับ ตัวนี้ครับ eSIX Xatellite B2 นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้เยอะถึง 128 อุปกรณ์ครับโอ้โห นี่ระดับอุตสาหกรรมเขาต้องอย่างนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมี device อยู่ในโรงงานเยอะนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเชื่อมต่อนะครับ ต้องได้ระดับนี้เลย ตัวเดียวเอาอยู่ทั้ง area พื้นที่เลย ในการใช้งานนะครับ Router eSIX รุ่น Xatellite B2 ตัวนี้นะครับ ก็มี tools และมีเครื่องมือให้สำหรับคนที่ทำงานในระดับอุตสาหกรรมอย่างนี้ครบถ้วนนะครับ อันดับแรกคือเรื่องของ VPN นี่นะถ้าคุณไปถาม Network Admin ว่าต้องใช้กับอุปกรณ์ Router ตัวนี้สามารถทำ VPN ได้เขายิ้มเลยนะครับ VPN คือ Virtual Private Network นะครับ ซึ่งถ้าคุณสามารถตั้งวงแลนขึ้นมาเป็นวงเล็กๆ เป็น VPN เฉพาะส่วนนี้นะครับ เวลาควบคุมการทำงานเนี่ยสมมติอุตสาหกรรมหนึ่งคุณอาจจะแบ่งออกเป็นแผนกแผนกลายการผลิตลายขนส่งลายสต็อก เครื่องขนย้ายลายเครนอะไรเงี้ย คุณสามารถแบ่งเป็นวงวงเป็น VPN ได้ แล้วคุณสื่อสารเฉพาะวงนั้น มันก็จะสามารถตั้งกฎแล้วก็ควบคุมการทำงานในแต่ละวงนั้นได้อย่างมีมาตรฐาน นะฮะ มันไม่ใช่ง่ายหรือสะดวกขึ้น แต่มันทำได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นคำว่า VPN เนี่ย Network Admin ยิ้มเลย <laughs> แถมยังมีการทำงานแบบ Terminal Control นะครับที่ตั้งค่า config ได้ละเอียดมากๆนะครับทำผ่านเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ คนที่เป็นแอดมินเนี่ยสามารถควบคุมสั่งงานนะครับตั้งค่าต่างๆ config ต่างๆ กับเราเตอร์ตัวนี้ผ่านทางระยะไกลได้ ผ่านทางหน้าเบราว์เซอร์ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เปิดหน้าเบราว์เซอร์ให้ดูนะครับ นี่ฮะ คือพอเป็นเราเตอร์ในระดับที่ทำงานในระดับอุตสาหกรรม แล้วคุณต้องใช้งานร่วมกันเพื่อให้เขา control device ต่างๆ ระดับ100กว่าตัวเนี่ยนะฮะ สิ่งสำคัญคือคุณต้อง monitoring ได้ทุกภาคส่วน ตั้งแต่ CPU loading memory load นะฮะ ไปจนถึงทุกภาคส่วนเลยนะฮะ ดูอุณหภูมิดูเรื่องของต่างๆ เพราะอะไร เวลาคุณ connect กับอุปกรณ์เยอะๆ device เยอะๆ แบบนี้เนี่ย คุณจะสามารถดูได้ว่า เออ ตอนนี้มัน overload หรือยัง ถ้าการรับส่งข้อมูลมีปัญหา หรือบาง section มีปัญหาขึ้นมา คุณก็จะสามารถกลับมาดูได้ว่าเฮ้ย device ตัวไหนทำงานผิดปกติ จนกระทั่งไปทำให้ CPU โหลดเกินหรือเปล่า หรือว่า Memory ของตัวเราเตอร์ไม่พอ ไม่สามารถควบคุมและสั่งการอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที คุณก็สามารถบริหารและจัดการและก็config ใหม่ได้ นี่คือความละเอียดของเขา หรือแม้กระทั่งพวกเรื่องของช่วงสัญญาณนะครับ การตั้งค่า bandwidth ความกว้างความถี่นะฮะ channel ของสัญญาณ Wi-Fi ก็สามารถตั้งค่าได้อย่างละเอียด มีกราฟให้ดูแบบนี้เลย เรียกว่าเป็นอุปกรณ์ระดับมืออาชีพตัวหนึ่งเลยแหละครับสำหรับงานที่ต้องใช้ความแม่นยำขาดตอนไม่ได้นะครับ ขาดช่วงไม่ได้นะฮะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างอีกทีหนึ่งมีอะไรบ้าง โรงงานอุตสาหกรรมนะครับรายการผลิต ระบบขนส่งมี GPS ด้วยนี่นะฮะ เช็คตำแหน่งสถานที่ได้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ ร้านสะดวกซื้อนี่อย่างในฮ่องกงนี่นะครับ7-Eleven ทุกสาขาใช้ของ eSIX ตัวนี้นะครับ ร้านซักผ้านะครับ ตู้ ATM เคยเห็นไหมตู้ ATM เนี่ยถ้า Lost connection ขึ้นมายุ่งไหมยุ่งนะการบริการเนี่ยมันขาดช่วงไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้เราเตอร์ระดับนี้ครับนี่คือเราเตอร์ระดับธุรกิจที่ต้องการความต่อเนื่องและระดับอุตสาหกรรมที่ต้องการความเสถียรมากๆอย่างแท้จริง ได้เวลาบอกราคาครับ eSIX รุ่น Xatellite B2 ตัวนี้นะครับเป็นเราเตอร์เกรดอุตสาหกรรม 4G Dual SIM Active Load Balance อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อัปเกรดได้ภายในอนาคตนะครับราคาของเขาคือ 19,500 บาทรับประกัน 1 ปีเต็ม ทางบริษัทอริยะเบสเซลเลอร์ซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายแต่เพียงเจ้าเดียวและเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยนะครับฝากมาบอกว่าถ้าใครที่ชมจากรายการล้ำหน้าโชว์นะครับแล้วอยากได้ราคาพิเศษสามารถติดต่อเข้าไปนะฮะหาฝ่ายขายหรือว่าฝ่ายเซลล์นะครับใน LINE ได้นะครับแล้วแค่แจ้งความจำนงว่าอันเนี้ยดูมาจากล้ำหน้าโชว์แล้วอยากได้ราคาพิเศษได้ไหมนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยราคาพิเศษเขามีอยู่แล้วนะครับสำหรับหน่วยงานธุรกิจที่ต้องใช้เป็นจำนวนมากซื้อเป็น big lot ซื้อยกล็อตหลายๆเครื่องมีส่วนลดราคาพิเศษให้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าบอกว่ามาจากล้ำหน้าโชว์อยากขอไปลองก่อนสักตัวหนึ่ง1ตัวก็ลดราคาพิเศษให้ได้แต่ต้องบอกว่ามาจากล้ำหน้าโชว์นี่นะครับจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับรายแรกและรายเดียวในประเทศไทยโดยบริษัทอริยะเบสเซลเลอร์นะครับสนใจติดต่อสั่งซื้อนะครับมีช่องทางให้ดังต่อไปนี้ครับทางโทรศัพท์นะครับ 02 022 0011 หรือติดต่อผ่านทาง Line Official Account @iteasyprice สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปพูดคุยได้นะครับที่ Facebook Page IT Easy Price แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ it-easyprice.com